สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่เต็มจะพาทุกคนมาหาสถานที่ผ่อนคลายในช่วงยามเย็นนะคะ ตอนนี้พี่เต็มอยู่ที่แก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหารนะคะ เป็นรอยต่อระหว่างธาตุพนมกับมุกดาหารนะคะ เป็นสถานที่ใกล้บ้านพี่เต็มเองนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะคะว่าช่วงเย็นๆแบบนี้บรรยากาศยามเย็นแบบนี้ ที่แก่งกระเบาเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้พี่เต็มก็ลงมาแล้วนะคะ ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ถ้าเรามาแก่งกระเบานะคะ จะเห็นจุดเด่นเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ที่นี่ก็คือ ดูนี่ค่ะ นี่นั่นก็คือเจ้าหมูนั่นเองนะคะทำไมถึงบอกว่าหมูเป็นเอกลักษณ์ที่นี่นะคะ เพราะว่าแก่งกระเบาขึ้นชื่อหมูหันนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปดูบรรยากาศริมโขงนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้พี่เต็มได้ยินเสียงน้ำไหลแรงมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นรูปปั้นตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็น 12 นักฉัตรปีเกิดนั่นเองนะคะ ก็จะมีปีระกา วอก อันนี้อะไร จอ กุล ชวด ฉลู อันนี้ฉลู ตรงนั้นนะคะ นี้ ชวด ฉลู ไปดูใกล้ๆ ขาน เถาะ มะโรง มะเสง ตรงนั้นก็จะเป็น มะแมนะคะ 12 นักษัตร ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป สวยงาม
ตรงนี้ก็เป็นจุดบริการบูชาเครื่องสักการะองค์พญานาค เราก็สามารถบูชาได้ราคาตามป้ายเลยนะคะ แล้วก็นำเครื่องสักการะนี้นะคะมาทำการสักการะองค์พญานาคข้างในเดี๋ยวพี่เตรียมจะพาเข้าไปดู ข้างในนะคะ วิธีขั้นตอนการเข้าสักการะองค์พญานาคนะคะ ก็จะเป็น จุดเป็นจุดนะคะ เป็นจุดที่ 1 2 3 อันนี้คือจุดเริ่มต้นเข้ามาถึงปุ๊บก็จะเห็น มีป้ายเป็น คำกล่าวบูชา เราก็จะเดินตามลูกศร ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละจุดก็จะมี ชื่อจุดนะคะ อันนี้เป็นจุดสำเร็จคือจุดที่1นะคะ แล้วก็จะเดินตามลูกศรนี้ไปเรื่อยๆ หาจุดที่2นะคะ พอมาถึงจุดนี้นะคะ เรียกว่าจุดร่ำรวยนะคะ เราก็เดินมาถึงจุดที่2แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปที่จุดที่3 เราไปดูกันว่าจุดที่3คือจุดอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดที่3แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่3ชื่อว่า จุดแข็งแรงนะคะ เป็นจุดสุดท้ายแล้วที่เราก็จะมาเจอทางออก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนในการสักการะองค์พญานาคนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตรงนี้ก็คือ จุดตรงที่ ให้กราบ ไหว้นะคะ จะมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ก็มาผ่อนคลายได้นะคะ จะให้ดูพญานาค สวยงามกันเลยทีเดียว บริเวณตรงนี้นะคะ เราก็สามารถมานั่งเล่นได้ ชิลๆนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ช่วงยามเย็น มีจุดให้นั่งเล่น ถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะ ตอนนี้พี่เต็มก็นั่งอยู่ที่ริมโขงแก่งกระเบานะคะ บรรยากาศช่วงยามเย็นถือว่าดีมากนะคะ ใครที่ต้องการผ่อนคลายนะคะ หรือว่าท่องเที่ยวไปในตัวนะคะ แนะนำให้มาช่วงเวลานี้นะคะ เวลาประมาณ 4 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ บรรยากาศจะดีมาก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ถ้ากลางวันก็จะร้อนมากนะคะ แต่ถ้ามาช่วงนี้จะทำให้เรามีอารมณ์ในการถ่ายรูปออกมาสวยนะคะ แล้วก็ทำให้เราอารมณ์ดีนะคะ มีความสุขในการท่องเที่ยวเนาะ เดี๋ยวพี่เต็มจะพาลงไปดูโขดหินข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เราลงมาชมวิวข้างล่าง จะเห็นป้ายตรงนี้บอกว่าอันตรายกระแสน้ำแรงห้ามเล่นนะคะ ถ้าเราเห็นป้ายแบบนี้เตือนแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เต็มก็ลงมาข้างล่างนะคะ เป็นลานหินข้างล่างที่แก่งกระเบานะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะมีหลายศิลปินนะคะ หลายผลงานเพลงที่มาถ่ายทำ MV ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะยกตัวอย่างเช่นพี่ต่ายอรไทยนะคะ เพลงของพี่ต่ายอรไทยก็มาถ่ายทำที่นี่นะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นสปป.ลาวนะคะ ฝั่งทางนู้น ตรงข้าม ตอนนี้น้ำไหลแรงมาก
เมื่อเราลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะมองขึ้นไปเห็นวิวข้างบนนะคะ ที่เป็นซุ้มเป็นร้านอาหาร แล้วก็จุดต่างๆที่อยู่ข้างบนนะคะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทาง ขึ้น ลง ตรงลานหินข้างล่างนี้นะคะ ก็จะ เป็นทางเดินแบบนี้ นะคะ ก็ ระมัดระวังในการ ขึ้นลงด้วย นะคะ จึ๊บอึ๊บอึ๊บ ก็จะ เป็นบันไดให้ขึ้นนะคะ พอมาถึงตรงนี้ก็จะเดินสะดวกหน่อย นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นลานสำหรับออกกำลังกาย นะคะ ก็จะมีป้ายอธิบาย ทำความเข้าใจในการออกกำลังกายท่าต่างๆนะคะ ใครที่ชอบ ออกกำลังกายก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเสาตรงนี้นะคะ ก็จะมี อธิบายบอกว่าให้ทำยังไง นะคะ ตรงนี้ก็จะบอกว่าสถานีออกกำลังกายสถานีที่ 12 ย่อเข่ายืดตัว อันนี้คือชื่อท่าชื่อสถานี หัวหน้าน่าจะเขียนว่าหันหน้าหรือเปล่านะคะ หันหน้าไปทางเสา ใช้มือทั้งสองข้างจับเสาไม้ ยื่นขาข้างหนึ่งไปข้างหน้าย่อเข่าทั้งสองลง ย่อเข่าทั้งสองลง ทำประมาณ 10 ครั้งแล้วสลับขา เป็นการทำให้กล้ามเนื้อส่วนขาอยู่ในสภาพพร้อม นะคะ ก็จะมีอธิบายในท่าต่างๆ อันตัวนี้สถานีที่ 14 กระโดดข้ามขอน กระโดดข้ามขอนก็น่าจะเป็น ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ หรือว่าเราจะมาเดินออกกำลังกาย ตามถนนอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีห้องน้ำให้บริการทางนู้นนะคะ หลังสีเขียวๆตรงโน้น นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นลาน พญานาคก็มี จุดบริการดอกไม้ธูปเทียน พานบายศรีอะไรต่างๆ ให้เรา บูชาได้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ำแล้วก็น่าจะไม่มีคนเฝ้า หน่วยบริการแล้ว แต่เราก็ยังสามารถ บูชาด้วยการ หย่อนตู้ได้ ประมาณนี้ นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่รู้ว่า ช่วงเวลากลางวันมีการเปิด ใช้บริการหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ค่ำแล้ว ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นนางพญานาคินี เทวีศรีบาดาลแม่ย่าทองคำนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ คือแม่ย่าทองคำ สามารถกราบ ขอพรได้นะคะ ใครที่สายมูเนาะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นป้ายตั้งแต่เดิมนะคะ ก็จะมีป้ายให้เช็คอินหลายที่นะคะ ก็จะมีไอ้เจ้าลูกหมู4ตัว ข้างล่างน่าจะไม่ใช่ลูกหมูแล้วน่าจะเป็นแม่หมูนะคะ ตัวข้างบนน่าจะซนสุดละ ระวังตกนะลูก ค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 6:15 นาทีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พี่เต็มพามาชมบรรยากาศที่แก่งกะเบายามเย็นๆแบบนี้นะคะสำหรับพี่เต็มคิดว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เต็มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบาย